ก็ญาติธรรม
ไม่ต้องสวัสดีเณรมันง่วง
ผม มาจากระยองครับทำงานอยู่ที่ระยองครับที่โรงงานแห่งหนึ่ง ก็ วันหนึ่งก็ได้รับ ใบจากหัวหน้ามาบอกว่าจะได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับผมไม่รู้ที่ไหนละ ผมก็สมัครคนแรกเลย
อืม
อยากจะกลับคนแรกเลย ก็มาไม่ได้มีศรัทธายังไม่ศรัทธาไงเพราะว่าผมก็
อันทำไมที่สมัคร
คือ ผมลองไปวัดหลายที่ครับแต่ว่าผมประทับใจมากเลย
โอ้แสดงว่าเขาผ่านวัดมาเนาะ
ที่ ผ่านวัดมาหลายที่ผมเข้าวัดมาทุกที่ผมไม่เคย
ที่
ออกมาจากวัดไม่เคยมีปิติเลย
อืม
แต่ ผมมา วันที่3แล้วที่ผมได้โอ้โหผมว่าสุดๆแล้ว ที่ผม ต้องทำอ่ะมันต้องปฏิบัตินะครับมันถึงจะรู้ว่าต้องมีความทุกข์มีความอะไรทุกอย่างมันถึงจะเข้ามามันถึงจะมีความปิติ
เริ่มต้นสิทีนี้
ผมเล่าเลยนะ
มา
ก็ วันแรกที่เดินทางมาเนี่ยผมก็ บอกลูกบอกเมียเลยว่าผมจะมาปฏิบัติธรรม แล้วโชคดีเขาก็อนุโมทนาสาธุด้วย
อืม
แล้วผมก็โทรไปบอกแม่ บอกป้าป้าเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เขาก็อนุโมทนาสาธุแล้วแม่ก็ให้พรผมมาบอกว่าที่จังหวัดสกลนะเป็นพระที่มีชั้นผู้ใหญ่เป็นครูบามีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงก็คือปฏิบัติธรรมให้ดีตั้งใจปฏิบัติเพราะแม่จะสอนให้เป็นคนดีตลอด
อืม อืม
นะครับก็ได้สิ่งนั้นจากแม่มาด้วยเพราะแม่ก็คนปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ก็มาวันแรก ก็มาสอบนะครับ ก็ท่องตั้งใจท่องมาแล้วครับมาอาทิตย์หนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าบทสวดมันก็ค่อนข้างที่พวกเราก็ต้องทำงานด้วยก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมไปอบรมดับเพลิงมา5วันแล้วผมก็หาเวลาแอบท่องไม่ได้เพราะมันปฏิบัติทั้งวันเลย
อืมอืม
ดับเพลิงนะครับ ก็เลย มาท่องเอาวันสุดท้ายที่ จะมาท่อง
อืม
ที่นอนนะครับท่องไปท่องมาก็ท่องจนหลับไปเลยครับท่องแล้วก็ ตื่นมาตอนตีหนึ่งแล้วรถมารับ ก็ มาที่นี่แหละครับนั่งเครื่องมาปกติวันแรกผมไม่มีอะไรเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเกี่ยววัดเพราะรุ่นที่แล้วน้องมาที่นี่แล้ว เขาก็มาเล่าให้ฟังผมไม่อยากจะฟังเพราะว่าผมไม่อยากรู้อะไรเพราะว่าถ้ารู้แล้วมันจะคิดมากผมก็เลยไม่คิดบอกเขาผมก็ไล่เขาไปบอกอย่ามาเล่าเวลาผมท่องสวดมนต์อยู่เขาจะท่องตามบอกเอ้ยจะบ้าไงว่ามันจะท่องอยู่อะไรเงี้ย เขาก็จะเอาซีดีของหลวงตามาเปิดผมฟัง
อืม
ผมฟังก็เพลิน แต่ว่าผมหยิบหนังสือมาท่องเขาขับรถอยู่เขาจะหยิบมาท่องมั่งอ้าวรถก็จะขับเอ๊ะทำไงวะจะมาท่องตามผมทำไมแล้วผมจะมาบวชอยู่เงี้ย ผมก็เลยไม่เขาท่องผมก็ท่องไป มันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับแล้วก็มาถึงวันแรกก็มาสวด ก็มาได้กับหลวงตาก็โชคดีก็ได้บวช วันแรกก็ไม่มีอะไรครับผมก็ มานั่งทำอย่างเงี้ยทำมา
สร้างจังหวะ
สร้างจังหวะเพราะว่า ผมก็ไม่มีจังหวะ หาจังหวะไม่เจอเพราะมือไม่คุ้น ผมก็ทำความรู้สึกที่ทำผมก็ว่าผมกลัวหลวงตามากกว่าผมไม่ได้ทำเพราะใจผมอยากให้มันอยากทำ ผมก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง ผมไม่ได้มีอะไรเลยวันแรกต้องขอโทษด้วย ก็วันที่สอง ก็หลวงตาให้ทฤษฎีด้วยผมก็อยากปลีกวิเวกจริงๆผมมาก็จริงๆก็ไม่ได้ทุกข์นะเพราะว่าบอกเมียบอกลูกบอกแม่แล้ว ก็ไม่ได้ทุกข์ ผมก็ดันไปหาทุกข์วันที่สองผมอยากปลีกวิเวกผมลงไปข้างล่างคนเดียวเลยเพราะว่าตอนเย็นผมไปกวาดแล้วผมเห็นที่มันน่าสงบอยู่นะผมก็ลองไปเดินดู เดินอยู่ก็เดินไปแรกๆก็ดีอ่ะคิดนู่นคิดนี่งูจะมาไหมวะ มาหลวงตาเห็นหลวงตาจะว่าผมก็คิดนู่นคิดนี่คิดตลอดเลยครับ คิดไปคิดมาเดินไปไม่ได้มีสมาธิเลยคิดตลอดเลยทั้งกลัวงูทั้งกลัวอะไรผีจะมาไหมจะทำยังไง คิด เดินไปคิดไปคิดไปจนไม่ไหว ปล่อยดีกว่าผมเดินขึ้นมาเดินกับเพื่อนดีกว่า ผมก็ขึ้นมาเดิน เดินไปไม่มีจุดหมายเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินไป
กำหนดรู้เป็นหรือยังตอนนั้น
ไม่กำหนดอะไรเลยครับเดินเอากำลังอย่างเดียว
เขาเข้าใจไหมที่สอนว่าให้กำหนดรู้เนี่ย
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ
ตอนนั้นไหม
ตอนแรกวันที่1ที่2ไม่รู้เลยครับผมก็เดินสเปะสปะ เดินไปผมก็นั่งมองว่ามันลาย ที่ขึ้นที่เดินผมเฮ้ยงูพิษมาแล้วเฮ้ย เป็นลายขึ้นเลยเส้นลาย ตึ๊ด จน หลวงพี่มาบอก ผมเดินอยู่ผมก็นับ1ถึง50อะผมว่าเดี๋ยวถึง50ผมจะพอนะ เดินไป ปึ๊บผมมานั่งผมก็นั่งมองไปที่เลนผม ที่ลายผมนะมันก็เห็นเป็นเหมือนแม่น้ำวิ่งปื๊ดปื๊ดวิ่งไปวิ่งมา หลวงพี่เขาบอกว่า โยมเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะอ้วกนะ จริงๆอะผมคิดว่าผมโอ๊ยสุดยอดแล้วเดินแล้วเห็นเป็นเส้นเลยเป็นเส้นเหมือนอะไรอะเป็นเหมือนแม่น้ำวิ่งผมว่าสุดยอดแล้วเดี๋ยวสักพักคงได้เห็นแสงแน่ๆผมคิดว่างั้น แต่หลวงพี่มาบอกตรงสุดเลยคราวนี้บอกว่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวเดินไปเนี้ยเดี๋ยวโยมจะอ้วก ผมก็เลยคิดได้อ้าวเดินใหม่ผมก็ลองมาเดินใหม่ ผมก็เดินให้มันตรงขึ้นเดินกลับไปกลับมาตรงขึ้น เฮ้ยพอสิ้นเสียงระฆังมันก็ดีขึ้น เพราะวันแรกผมก็คิดว่า2วันเนี่ยผมจะมาเอาเบสิกก่อน เอาพื้นฐานในการเดินก่อนเพราะว่าผมไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วผมก็คิดอยู่อย่างสองอย่างนะครับผมคิดว่ามีประพฤติกับปฏิบัติ ผมจะเลือกอะไรดีก่อน ระหว่างประพฤติปฏิบัติผมก็คิดของคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเฮ้ย ประพฤติเนี่ยก็คงมาจากปฏิบัติปฏิบัติของพระเจ้าคงปฏิบัติมาก่อนแล้วจึงจะมาให้มาประพฤติ ผมก็เลยเลือกเอาปฏิบัติก่อนผมก็ไม่สนนะผมเดินเลย ผมเดินอัดเดินเดินอัดเดินอัดเดินมีคู่แข่งด้วยข้างๆก็เดินอัด เดินกันไปแข่งกันไปว่าวันแรกจะมีน้องอยู่คนหนึ่งครับเดินเร็วมากเดินผมไม่ยอมผมเดินสู้ด้วย ตอนนี้ผมอายุก็43แล้วผมว่าผมสู้ได้ผมก็สู้อัดกับน้องไป อัดไปก็ไม่ได้คิดนะครับเดินไป แต่สิ่งที่คิดก็คือคิดเหมือนทุกคนนะครับผมก็คือใจผมอยากกลับบ้านระฆังเมื่อไหร่มันจะดัง เมื่อไหร่จะได้กินข้าว ดีที่สุดผมชอบตอนที่ระฆังดังตอนเย็น5 โมงแล้วได้อาบน้ำไปกวาดขยะแล้วกลับแล้วก็มานั่ง นี่ก็เบื่อแล้วก็ได้กลับไปนอน คิดอยู่แค่นั้นนะครับทุกครั้งที่ระฆังดังผมจะตกใจ ผมจะตกใจ ตกใจทุกครั้งทุกวันเลยครับ จนวันที่4ที่หลวงตามาสอนด้วยจริงๆผมก็มีพื้นฐานในเรื่องของ พวก รูปเวทนาวิญญาณสังขารอะไรเนี่ยครับผมก็จะมีเพราะว่าผมก็เรียนที่อยู่ที่ระยองที่โรงงานได้ส่งไปเรียนเป็นซีเชฟ กับอาจารย์วรพัฒน์ที่ท่านก็ได้ ประสิทธิ์วิชาให้แต่นั้นเป็นเชิงของทฤษฎีซึ่งผมก็ไม่รู้ความหมายของมัน แต่พอผนวกของอาจารย์พระอาจารย์เนี่ย ผมก็พอจะเข้าใจขึ้นผมเดินไปปุ๊บผมก็จะใช้ความคิดไปด้วยว่าอะไรคือรูป อะไรคือ สมาธิจิตอะไรตรงเนี้ยผมก็ เดินไปเดินมา วีคแรกที่คิดได้ ปึ๊บคิดไปแล้ว2 วัน 3 วันคิดไป วันที่4ตอนเช้าผมมาได้สมาธิ <coughs> ที่ พระอาจารย์ที่เปิดหลวงพ่อจรัญนะครับ ผมก็ฟังไปผมก็เนี่ยเห็นคนอื่นก็ทำไปก็ทำไป ผมก็ไม่ได้ทำหรอกแล้วผมได้ติดใจคำหนึ่ง คำว่าศรัทธาแต่ศรัทธานี่ผมยังไม่เชื่อ ผมไม่ชอบคำว่าสัจจะ เพราะผมชอบอ่านหนังสือเพชรพระอุมาสัจจะ พอขึ้นสัจจะปั้งเข้าไปในใจผมลองดูว่าผมลองทำดู เฮ้ยมันทำได้ เพราะผมมีจังหวะตอนนี้ผมทำไม่ได้แล้วผมไม่มีจังหวะมันมาเองปึ๊บปึ๊บมาผมเพลิน เพลินมาปุ๊บขาผมหายปวดหมดเลยปกติผมจะเดินผมจะนั่งพลิกซ้ายพลิกขวาปวดตลอดแล้ว นั่งทำไปสมาธิมันหายเอ๊ะมันหายไปได้ไงขานี่ปวดไปหมดเลย แล้วหลวงตาก็บอกว่าให้พอละพอคือให้ลงไปกวาดขยะโอ้ผมก็ปิติตอนนั้นผมเดิน ปิติเลยกวาดเป็นวันที่กวาดถนนมีความสุขมากเลยตอนเช้า กวาดไปเร็วมากเลยกวาดไปถึงตรงเนี้ยถึงได้ยังไงก็ไม่รู้ ผมปกติผมจะกวาดข้างหลัง แล้วก็มาเดินตอนบ่าย มาเดิน มากินข้าวใช่ไหมครับแล้วก็มีเปิดตอนที่หลวงพ่อเทียนใช่ไหมที่เจอแมงป่องวันนั้นเป็นวันที่ดีมากวันนั้นวันพุธผมก็จำได้วันพุธเพราะมันเกิดผมด้วย ที่ว่าหลวงพ่อเทียนเจอแมงป่องแล้วก็จับแมงป่องเฉย ผมก็แปรงฟันไปห้องน้ำ ผมเจอตุ๊กแกผมก็ถอดแว่นออกมาตุ๊กแกอ้าวตุ๊กแกตกใจอ้าวตุ๊กแกแล้วไงก็เฉยๆ อ้าวตุ๊กแกไงก็ปล่อยมาผมก็แปรงฟันของผมปกติแล้วผมก็ปิดประตูแล้วผมก็เดินออกมา แล้วมาเดินจงกรม เดินไปเรื่อยผมเพราะว่าตอนนั้น3 วันนี้ผมปล่อยความคิดหมดเลยจะคิดอะไรปล่อยให้มันคิดไปจะคิดอะไรทุกอย่าง สุดท้ายมาคิดถึง แฟนคนแรกผม เฮ้ย เริ่มน้ำตาจะไหล คิดถึงแม่ถึงลูกถึงเมีย ถึงคนที่มี อะไรกับผมนะมันก็ เริ่มไหลน้ำตาเริ่มไหลมันก็เบาขึ้นมันเบาขึ้น อารมณ์ตรงนี้มันไม่ได้นะเพราะว่าวันนั้นที่มันสุดๆเลย วันนี้ที่ ไม่ได้เหมือนวันนั้น จนผมสักพักหนึ่งผมก็หยุด แล้วผมก็ ไม่เชื่อ เฮ้ยมันไม่จริง มันไม่ใช่ว่ะ ผมออกไปเลย อย่ามาหลอกผมผมบอกอย่างเงี้ย ผมก็เลยมานั่งอีกรอบนึง เฮ้ยผมอธิษฐาน ถ้ามาอีกผมจะเลิกดูดบุหรี่เลยทันที ผมพูดอย่างนี้เลย เพราะผมสูบบุหรี่ บอก ผมก็ตั้งจิตถึงหลวงพ่อเทียนด้วยนะว่ามา ถ้าจริงมาเลยเนี่ยผมจะหยุด แล้วผมก็เดินไป น้ำตาผมก็ไหล ออก ไหลออกแล้วก็เบา สบาย แล้วผมก็มากินข้าว กินปิติอยู่คนเดียว ก็ตอนบ่ายจะมาเดินใหม่ไม่ไหวเพราะว่า มันสุดๆแล้วสุดๆผมคิดอะไรไม่ออกเลยมึนตึ๊บทุกอย่างเลยจุก คิดอะไรไม่ออกผมเดินมาหาพระอาจารย์ผมก็มาเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ท่านก็บอก เดี๋ยวไปหาหลวงตาผมก็ถือธูปจริงๆอ่ะผมจะเดินไปเอาธูปแหละไม่ได้ตั้งใจไปเอาธูปผมจะไปบอกสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยกับตัวเองให้พระอาจารย์ฟัง ผมวางธูปไม่รู้เรื่องผมก็วางแล้วก็เดินไปหาตาตาลอย ลอยสุดๆเลยอะ ลอย หลวงตาก็นั่ง กับ ญาติการเลยผมก็เดินไปหลวงตาก็บอกคำเดียวโป้งเดียว พอพระอาจารย์ กล่าวพระอาจารย์ก็บอกว่าให้อุเบกขา โอ้ผมใสเลย ผมคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับตอนนั้นนะจุกในทั้งคิดอะไรอึ๊กปวดหัวปวดอะไรแน่นตรงเบ้าตาผมปวดไปหมดเลย พอหลวงตาบอกอุเบกขาปั้งเข้ามาที่หน้าผมผมจำได้เลยเดี๋ยวผมก่อนตรงนี้นะตอนนั้นน่ะที่ผมคิดได้ผมอยากจะจริงๆอ่ะผมจะร้องไห้ผมก็อายพี่เขาข้างๆเดินข้างๆผมก็เก็บไว้ แล้วผมมานั่งทั้งสองผมก็อยากผมจริงๆอ่ะผมจะวิ่งไปกราบเท้าหลวงตาเลยแล้วก็พี่โอที่เป็นหัวหน้าผม ที่ผมคิดได้นะผมอยากจะวิ่งไปกราบโอ้โหสุดๆแล้วผมแล้วมันไม่มีใครที่ให้ผมได้ขนาดนี้เพราะว่าโอ้ ฝึกผมขนาดนี้แล้วผมก็ มาแล้วผมก็เดินมาลอยตรงเนี้ยเดินไปเดินมาตรงเนี้ยพักหนึ่ง หลวงตาก็บอกว่าให้ไปเดินข้างหลังผมก็เดินไปข้างหลังเลย เดินไปเดินมาโอ้ผมไม่ได้คิดอะไรใส ใสทุกอย่างเดินไปเดินไปเดินมาเอามารู้ตัวเอ้าหลังที่ผมเคยปวดมันหายไปได้ยังไง หายแบบโอ้โหแบบเบาโล่งแต่ขาผมยังมีความรู้สึกอยู่ผมเดิน ผมก็เดินไปก็สนุกกับมันเดินไปคิดนู่นคิดนี่ไป แต่คิดก็รู้ตลอดเวลานะครับคิดไปนู่นคิดนี่ไป รู้ทุกอย่าง จนมาติดคำว่าอุเบกขาผมว่าพอผมไปเยอะแล้ว อุเบกขาผมว่าผมเบรกดีกว่า เบรกเพื่อไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าเพราะผมไม่อยากจะไปเยอะกว่านั้นแล้วผมก็เลยเบรกแล้วผมก็เดินออกมาเดินกับเพื่อน ตอนนั้นอารมณ์มันก็หายแล้วผมก็เดินผมไป ก็ไม่มีอะไรก็ปกติ วันที่5ก็ไม่มีอะไรครับเดิน ปกติทุกอย่างไม่ก็มี นี่แหละครับ จริงๆแล้วผมก็บาปด้วยผมก็บอกว่าเอ้ยผมก็เดินว่าผมก็ใสนะ แล้วทำไมผมจะต้องมาเดินอีกผมก็คิด แล้วพระจะเดินทำไมอ่ะเดินทำไมก็ท่านก็ใสกันหมดแล้วนี่ ท่านจะเดิน หาอะไรอีกอ่ะ ผมก็ถามตัวเองตลอดเวลานะว่าจะเดินทำไมผมก็นั่งเริ่มคิดท่านทบทวนต่างๆว่าอ๋อที่เดินหาเนี่ยก็คือเดินหาทุกข์ ทุกข์มันไม่ได้มีแค่ทุกข์เดียวมันมีหลายทุกข์ก็ต้องเดินไปแม้แต่เราออกจากที่นี่ไปก็มีทุกข์ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเราไม่ได้คิดมีทุกข์อะไรไม่มีเรื่องงานเรื่องการการกินอยู่สบายนอนสบาย ในส่วนตัวผมนะก็คือสบายทุกอย่างงานก็ไม่คิดลูกก็ไม่ต้องเลี้ยงก็ไม่ต้องทำอะไร ตื่นเช้ามาก็คือมาที่เดินอย่างเดียวกินแล้วก็เดินเดิน สบายโอ้ผมก็อย่างจริงๆแล้วมันก็อยากอยู่นี่สบายเลย แต่ก็บอกว่าพอมาคิดไปจริงว่าเอ้ยเราก็สบายไม่ได้นะเพราะว่าเราก็มีธุระคือถ้าจะสบายก็ต้องทำที่บ้านให้สบายก่อนแล้วเราค่อยมาสบาย ก็คิดอย่างนี้ วันที่6หลวงตาก็บอกว่า ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเลยวันนี้ใส่เต็มที่ พระเจ้าตากเนี่ยยิ่งพวกไอ้ขุนศึกอะไรผมชอบมากเลยพวกเนี้ย ผมใส่เลยผมตั้งป้ายปุ๊บ กราบปุ๊บเดินเหมือนนักมวยเลยครับ กวาดกวาดถนนปุ๊บ คนเราชอบสมมุติ ผมก็สมมุติเลยครับ วันนี้เครื่องจะไปลงที่เชียงใหม่ แต่ทุกคนที่อยู่บนเครื่องผมเป็นกัปตันผมกัปตันณรงค์แล้วก็จะมีแม่ผมลูกผมมีทุกคนอยู่บนเครื่องหมดเลย ผมใส่อย่างเดียวเลย ไม่หยุดเดินเดินเดิน เดินไปเดินมาจนถึง5 โมงผมเริ่มเบื่อ แต่ผมจะเดินทำไมผมก็รู้หมดแล้วนี่หว่า แต่ผมมีสิ่งหนึ่งก็คือผมมี ฉันทะวิริยะ ผมมีวิริยะบอกว่าวิริยะคือความอุตสาหะนะก็คือมันจะมี ในเรื่องของความกล้าด้วย ผมก็บอกว่าถ้าผมจอดเมื่อไหร่ทุกคนตายหมด ผมก็อยากจะจอดผมจะปล่อยวางผมจะทิ้งให้หมดเลยแต่ผมก็ทิ้งไม่ได้ผมจะเดิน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 อยู่นั่นแหละเดินไปจน ระฆังมันดังปั้งผมสะดุ้งปึ๊บ สะดุ้งเลยหายวับไปเลย ก็ปกติไปธรรมดา มากินข้าวก็ปกติ พอช่วง บ่าย โอ้โห ไม่เดินแล้วดีกว่าเมื่อเช้านี้ เดินสุดๆแล้ว4 ชั่วโมงเต็มๆเลย ซัดไม่หยุดด้วยทั้งหนักทั้งเบาทั้งแรงคิดทุกอย่าง แต่คิดอย่างเดียวคือทิฏฐิอย่างเดียวครับทิฏฐิว่าเครื่องลงจอดไม่ได้ ตอนบ่าย ก็เดินเดิน ธรรมดาเรื่อยเปื่อยไม่ได้คิดอะไรเดินฆ่าเวลา ฆ่าไปฆ่ามาง่วงนอนโอ้ไม่ไหวน้ำจะหมดกระปุกแล้ว กินน้ำจะหมดกระปุกเลยตั้งใจว่าจะกินน้ำแค่กระปุกเดียว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวผมก็เลยไป ล้างหน้าล้างตาเดินมาเอาน้ำปึ๊บ เอาวะ มาทั้งทีแล้วผมก็คิดมาทั้งทียังไงสู้ต่ออีกรอบนึงจะมาเดินเฉยๆได้ไงวะมันเสียเกียรติไปหมดเลยเพราะยังไงได้ก็ขอให้ได้ดี เดินไปเดินไปเดินมา มันก็ยังง่วงอยู่ อ้อเดี๋ยวผมเล่าเรื่องความง่วงที่ผมชนะวันนี้ตอนเช้า มันอยากง่วงนัก ผมก็เลยบอกว่าผมก็แกล้งให้มันหลับ แต่ผมบอกต้องตื่นนะถึงเวลาผมเดินตรงนู้นอ่ะ ต้องตื่นนะผมก็หลับตาไปแล้วผมก็ตื่นผมก็หลอกมันอยู่ 3-4 ครั้งเฮ้ยมันหายเว้ยความง่วงมันหายไปเอง ผมว่านี่หรือมันเป็นที่เรามีสมาธิกับมันว่าหลับตื่นหลับตื่นกับมัน มันหายปิดทิ้งผมก็ แรนดอมเครื่องนะครับผมอัดเลยครับนี่ทีนี้ ผมจะให้เครื่องมันขึ้นละ ผมก็อัดเต็มที่เลยให้เครื่องมันขึ้นก็ปล่อยเต็มที่เลย ผมคิดว่ามันจะใสมันไม่ใสปล่อยไปแล้ว มันก็เหมือนเดิม พอตอนบ่ายครับผมก็เดินไปที่ผมล้างหน้าเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ ผมก็เห็นน้องข้างๆผมว่าเขาขีดเส้น เขาขีดมั่งวะ <laughs> เส้นอะไรของเขาไม่รู้เขาบอกว่าเส้นเป็นเส้นยาวๆเขาเอาไม้มาขีด ผมก็ทำมั่งผมก็ตั้งจิต ผมก็ขีดเป็นสามเหลี่ยม ผมวาดรูปให้ดูเลย ผมประทับใจมากเลยที่จะมี
ต่อเลยต่อเลย
วาดได้ไหม วาดได้
เดี๋ยวคนอื่นไปพูดแล้วดิ
ไปเปิดรูป
อีกสักน้อยเดี๋ยวจะให้คนอื่นไปพูด
ก็ไม่ต้องดูรูปแล้วกัน ผมก็เป็นรูปสามเหลี่ยม ผมก็ตั้งเลยเพราะว่าผมก็ได้ เรียนมาจากอาจารย์วรพัฒน์ก็จะมี เรามาสร้างตรงนี้คือฐานกายก็คือฐานสี่เหลี่ยมนะเราสมมติดูครับตรงฐานก็คือฐานกาย ตรงกลางก็คือฐานใจข้างบนแหลมๆที่พระอาจารย์บอกว่าที่ไปทิ่มนะเป็นฐานคิด ผมก็ทำสลับกันข้างแหลมข้างแล้วก็ เป็นแบบว่าเป็นเล่นแล้วก็เดินไปผมก็เดินไปพักมาคิดไปคิดมา แล้วผมก็ไปนั่งขูดขูดมันออก ให้มันแล้วก็ปัดปัดทิ้งอีกข้างหนึ่งผมทำเป็นขุยไว้ แล้วผมก็เดินไปเดินมาไปคิดมาไปคิดได้ผมต้องเหยียบตรงที่เป็นขุย ตัวมันขุยปุ๊บมันก็ถมลงถมลงสามเหลี่ยมก็หายไปวันนั้นผมไปนั่งดูที่วันก่อนผมนั่งดูแล้วผมเห็นผมก็นั่งดูเปลือกไม้ ผมไปจับไล่จับดูแล้วมันง่วงผมไม่ทำอะไรผมก็นั่งจับกิ่งไม้เฮ้ยทำไมไม้ไผ่มันแข็งวะทำไมต้นนี้มันนิ่ม แล้วข้างในเปลือกมันแข็ง ผมก็เลย พอที่จะบอกว่าถ้าเรา ฝึกทำทุกวันให้มันเป็นร่องลึกๆเรื่อยๆทำทุกวันทุกวัน ไอ้สิ่งที่มากระทบทุกอย่างมันก็คงจะมาถึง ไอ้ตรงใจเราไม่ได้ ก็เดินไปนะครับเรื่อยเปื่อยไป จนสุดท้าย เดินไปเดินมาผมก็ดูแสงตะวันไปด้วย มันมีแสงออกมาตอนรู้สึกผมไม่รู้เวลา4 โมงแสงป๊าดออกมาเลยเป็นแสงพระอาทิตย์เอาว่าแสงอันนี้ไม่ได้เอาแสงพระอาทิตย์ก็ได้วะ ผมก็เห็นแสงพระอาทิตย์ผมก็เดินสบายเลยมันก็ไล่มาจากตรงที่ผมสามเหลี่ยมตัวที่1ว่าสามเหลี่ยมตัวที่2แล้วผมก็ไปนั่งทำอย่างเงี้ยเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วผมก็เห็นดูเงามันจะมีใบไม้เหมือนพระพุทธเจ้าเลยก็นั่ง ทำไปทำมาแล้วก็เดิน สุดท้ายเลย ระฆังดัง ก่อนนั้นพระอาจารย์บอกว่าตอนนั้นที่มันช่วงเร่งบอกว่าเดี๋ยวจะเหลือแล้วนิดนึงแล้วนะเดินดับหน่อย สุดท้ายก็เดินไปทำงานผมว่าถ้าผมนั่งอยู่นะผมจะไม่ได้อะไรดีๆแน่ๆเลยผมก็เดิน นเดินไปเรื่อยๆผมเดินไป แล้วระฆังดังช่วงเนี้ย ผมไม่รู้สึกตกใจเลยระฆังดัง แล้วผมก็เย่กับมันเย่ทำได้แล้วว่ะบอกเฮ้ย พอทำได้ปุ๊บเท้าผมมันเบาขึ้นเฮ้ย เบามากเลยบอกเบาหวิวเลย ผมก็เดินไปดิเดินไปสักพักหนึ่งจับอารมณ์มันไปแล้วผมก็ยืนคุยกับน้องเลยเฮ้ย เฮ้ยออฟพี่ทำได้วะเฮ้ยบอกเดินจุ้ยจุ้ยไปเลยแบบอยากจะเดินต่อเดินไปอย่างเงี้ยเรื่อย มันก็น้องมันคิดว่าผมเนี่ยพูดกับมันเล่นๆนึกว่าก็เดินก็เดินต่อไปมันเดินโอ้โหนิ่งมากเลยเบาสุดๆเลย สุดๆจริงๆอ่ะผมว่าตรงนี้สุดๆที่ผม เบามากๆเลยเบา แล้วผมก็หยุดกับมัน ผมมาจำพระอาจารย์ได้บอกว่าให้อุเบกขาซะตัดมันออกไป เดี๋ยวหาใหม่พรุ่งนี้ เขาบอกว่าผมตัดผมยอมทิ้งถ้าผมจริงๆนะถ้าผมติดอยู่นะผมจะเดินอยู่นี่แหละ ผมใครจะว่าผมบ้าก็ช่างแต่มันสุดๆจริงๆถ้าใครได้ความสุขเนี่ยสุดๆ ผมได้อะไรมั่งจากที่นี่ผมว่า ทุกครั้งที่ผมไปวัดผมไม่ได้อะไรเลยจริงๆ ผมคิดว่าไหว้พระแล้วกราบพระทำบุญพระแล้วผมจะได้ขนหัวลุก แต่ไม่มีแต่ผมมาที่นี่ผม ได้อะไรเยอะมาก สิ่งหนึ่งก็คือผมว่าผมเลิกบุหรี่ได้แน่ๆ
สาธุ
เพราะว่าเป็นสัจจะ
สาธุกับเขาหน่อยเขาคงจะเลิกได้
เขามาเลยครับ
มีโอกาสมาใหม่นะ ยังดีอยู่เลยเอาอะไรอีก
ผมอีกนิดนึงผมตอนที่ผมคิดนะครับ ตอนนี้สนามฟุตซอลมันเยอะ ผมอยากจะทำสนามวิปัสสนามั่งแข่งกับเขามั่ง จริงๆเลยผมว่าผมอยากจะให้ ผมก็นึกถึงวันนั้นถึงลูกเมียผมไปรับแขกก็เดินด้วยกันแล้วก็มีผมก็นั่ง เป็นอะไรที่ผมว่า ผมว่าผมจะขายพระที่ผมมีอยู่อะ จะไปซื้อที่ แล้วผมจะลองทำดูแต่ผม ก็ไม่รู้ผมเดี๋ยว ให้ผมกลับไปสู้กับข้างนอกนิดนึงแล้วผมเดี๋ยว ผมว่าผม
ทำได้ทำได้ทำได้ กำลังใจดีๆทำได้แหละ ตราบใดที่ยังอยู่ในร่องของ พุทธธรรมอยู่เนี่ยกำลังใจมาเอง นะอย่าหนีจากทาง ทางโล่งๆโปร่งๆเนี่ย นั่นแหละคือมรรค เดินอยู่บ่อยๆ เอาโมทนา พิจิตร